สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง Orphan เด็กนรกภาค 2 เรื่องราวของสาวโรคจิตที่มีร่างกายแคระแกร็นเหมือนเด็ก 9 ขวบ เธอเป็นคนไข้ที่ชื่อว่าอันตรายที่สุดในสถานบำบัดเลยก็ว่าได้ จนวันหนึ่งเธอได้หนีออกมาจากสถานบำบัด และไปหลอกครอบครัวของเด็กที่หายตัวไปว่าเธอเป็นลูก แต่ไม่ใช่แค่นั้นเมื่อเธอได้ก่อเหตุสะเทือนขวัญมากมายในคราบเด็กไร้เดียงสา เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่สถาบันซาน สถาบันจิตเวช แม่สาวคนนี้เธอชื่อว่าแอนนา แอนนาถูกจ้างให้มาเป็นครูสอนศิลปะบำบัดให้กับคนไข้ที่สถาบันซาน ระหว่างที่คุณหมอกำลังพาแอนนาไปที่ห้องสอน อยู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่วิ่งมาบอกคุณหมอว่าลีน่าหายออกไปจากห้อง ลีน่าก็คือเอเธอร์เมื่อตอนภาคหนึ่งนั่นเอง ลีน่าเป็นคนไข้ที่อันตรายที่สุดที่สถาบันจะต้องดูแลและควบคุมเป็นอย่างดี พอหมอได้ยินแบบนั้นก็รีบสั่งให้กดล็อกทุกห้อง แล้วก็ตามหาลีน่าให้เจอ หมอบอกแอนนาว่าลีน่าเป็นคนไข้ที่ทำให้คนในตำแหน่งของครูศิลปะบำบัดว่างลง คนที่เป็นครูก่อนหน้านี้ประมาทเกินเลยทำให้จบไม่สวย และหมอก็ทำการล็อกห้องขังแอนนาเอาไว้ เพื่อไม่ให้แอนนาไปเจอกับลีน่า พอแอนนาเข้าไปในห้องก็ได้เจอกับเด็กสาวที่กำลังนั่งวาดรูปอยู่ และเธอก็คือลีน่าที่เขากำลังตามหาตัวกันอยู่นั่นเอง ลีน่ากำลังนั่งวาดรูปแอนนาอยู่ แอนนาที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเพราะไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของลีน่ามาก่อน ก็เข้าไปหาและก็ถามลีน่าว่าเป็นลูกของเจ้าหน้าที่ในสถาบันนี้หรอ ลีน่าก็ค่อยๆเอาดินสอถือซ่อนไว้ที่ข้างหลังทำท่าจะเข้าไปหาแอนนา หมอกับเจ้าหน้าที่ก็กลับมาได้ทันและจับตัวลีน่าไปขังไว้ที่ห้องเหมือนเดิม หมอเล่าเรื่องเกี่ยวกับลีน่าให้กับแอนนาฟัง แอนนาว่าเธอไม่คิดว่าลีน่าจะเป็นเด็กขนาดนี้ หมอเลยบอกว่าลีน่าไม่ใช่เด็กแล้ว แต่เธอมีความผิดปกติทางร่างกาย ตอนนี้เธออายุ 31 ปีแล้ว เธอหยุดโตไปตอน 10 ขวบ และลีน่าก็เป็นคนไข้ที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระ เรียกได้ว่าเป็น 18 มงกุฎขั้นเซียนกันเลยทีเดียว ในห้องเรียนศิลปะคนไข้หัวกระเซิงคนนี้เธอชื่อว่าอิทที เธอชอบกินขนมจากลีน่ามาก เวลาลีน่าเรียกชื่อเธอ เธอก็จะคั่งและทำตามที่ลีน่าบอก หลังจากที่เรียนเสร็จคนไข้ก็พากันแยกย้ายเข้าห้องตัวเอง และด้วยความที่ลีน่ารูปร่างเป็นเด็กสาวอ้อๆก็ทำให้ยามหนวดชอบแอบมองเธออยู่ตลอดเวลา ยามหนวดเอากล่องเสื้อผ้ามาส่งให้กับลีน่า ลีน่าก็ทำท่าทางยั่วยวนชวนให้ยามหนวดเข้ามาหา พอยามหนวดเข้าไปในห้องลีน่าก็เอาเก้าอี้มายืนให้ตัวเท่ายามหนวด ก่อนที่จะเข้าไปหายามหนวดและจับหัวยามหนวดโขกกับกำแพงรัวๆ จนยามหนวดตุยคาที่ไป และลีน่าก็รีบขโมยบัตรเข้าออกของยามหนวดมา เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าหนีออกจากห้องนั้นไป ลีน่าเดินหลบหลีกเจ้าหน้าที่ไปได้จนถึงทางออกยามตรงประตูก็กำลังจะจับตัวเธอลีน่าที่หันไปเห็นอิชชียืนกวาดพื้นอยู่ก็เอาขนมล่อให้อิชชีจัดการกับยามแอนนาที่กำลังจะออกรถกลับบ้านก็เจอลีน่ามายืนดักอยู่หน้ารถและลีน่าก็เดินผ่านไปแอนนาเห็นรีบวิ่งเข้ามาบอกหมอว่าลีน่าหนีออกไปแล้วหลังจากนั้นแอนนากลับมาถึงบ้านกำลังจะเปิดประตูบ้านอยู่ๆประตูท้ายรถเธอก็เปิดขึ้นมาเองแอนนาเดินไปดูก็ไม่เจอใครทันใดนั้นเองพอแอนนาเปิดประตูเข้าไปในบ้านก็โดนลีน่าซัดจนร่วงและลีน่าก็ลากแอนนากลับเข้าไปในบ้านก่อนที่จะยึดบ้านนั้นเป็นที่หลบซ่อนของตัวเองในคืนนั้นลีน่าก็มานั่งหาข้อมูลเด็กหายจนเธอเจอสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอสเธอร์บ้านอยู่อเมริกาเอสเธอร์หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่4 ขวบลีน่าเทียบหน้าตัวเองกับเอสเธอร์ก็คล้ายกันอย่างกับก๊อปปี้วางกลางดึกลีน่าก็แต่งตัวใส่ผ้าผูกคอผูกแขนปิดแผลเอาไว้ก่อนจะออกไปนอกบ้านแอนนาก็รู้สึกตัวขึ้นมาลีน่าเห็นก็จัดการซ้ำเขาให้และลีน่าก็ออกมานั่งเล่นชิงช้าอยู่คนเดียวแบบเปล่าเปลี่ยวหัวใจจนตำรวจสายตรวจเข้ามาเจอเข้าพอเห็นว่าลีน่าเป็นเด็กมาอยู่คนเดียวมืดๆก็เข้าไปถามลีน่าก็ทำหน้าเศร้าบอกว่าเธอชื่อเอสเธอร์พ่อแม่ของเธออยู่ที่อเมริกาตัดมาที่อเมริกาพ่อหนุ่มหล่อนักกีฬาฟันดาบคนเท่คนนี้เขาชื่อว่ากุนนาและพ่อหนวดเฟิร์มกับสาวสวยคนนี้เธอก็คือพ่อแม่ของกุนนาและก็ยังเป็นพ่อแม่ของเด็กที่ชื่อเอสเธอร์ที่หายตัวไปอีกด้วยพ่อก็ยังใจลอยเครียดเรื่องที่เอสเธอร์หายตัวไปไม่เลิกสักพักตำรวจที่สืบตามหาตัวเอสเธอร์ก็เข้ามาหาพ่อกับแม่หลังจากนั้นแม่ก็มุ่งตรงมาที่รัสเซียทันทีแม่มารับตัวเอสเธอร์หรือลีน่าที่ปลอมตัวเป็นเอสเธอร์นั่นเองพอแม่ได้เจอกับตัวเอสเธอร์ก็เรียกให้เอสเธอร์เข้ามาหาเอสเธอร์ก็ทำเป็นกล้าๆกลัวๆก่อนจะวิ่งเข้าไปกอดแม่พอแม่ลูกได้มาเจอกันแม่ก็รีบพาเอสเธอร์กลับมาที่อเมริการะหว่างเดินทางแม่ก็เอารูปคนในครอบครัวให้ดูพอแม่ให้ดูรูปคุณยายเอสเธอร์ก็บอกว่าอยากเจอคุณยายจังแม่ก็หันมาทำหน้าตกใจบอกว่าจำได้ไหมคุณยายเสียแล้วเอสเธอร์ก็ถึงกับทำตัวไม่ถูกขอไปเข้าห้องน้ำให้ไวแถมก่อนจะเข้าไปยังแอบหยิบเครื่องดื่มมึนเมาเข้าไปกินด้วยอีกในห้องน้ำลีน่าก็โมโหตัวเองที่พูดออกไปให้แม่สงสัยที่สนามบินพ่อกับกุนนาก็มายืนรออยู่ด้วยแม่ก็แต่งตัวให้เอสเธอร์ก่อนจะเดินออกไปพอแม่ทำท่าจะถอดผ้าที่ผูกคอเอสเธอร์ออกเอสเธอร์ก็รีบจับมือแม่ไว้จนแน่นจนแม่ตกใจพ่อพอได้เจอกับเอสเธอร์ก็เข้าไปกอดด้วยความดีใจที่ได้ลูกกลับมากุนนาก็ดูเหมือนจะแปลกใจอะไรบางอย่างเหมือนไม่เชื่อว่านี่คือน้องตัวเองจริงๆพ่อกับแม่พาเอสเธอร์กลับมาที่บ้านเอสเธอร์ก็ดูตื่นเต้นมากเดินสำรวจไปทั่วแม่บอกว่าถ้าเอสเธอร์อยากได้อะไรให้บอกเลยเขาจะหามาให้เอสเธอร์ก็บอกว่าเธอชอบวาดรูปพ่อก็แปลกใจมากเพราะเมื่อก่อนเอสเธอร์ไม่ชอบการวาดรูปเลยแต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรมากกว่านั้นเช้าวันต่อมาแม่พาเอสเธอร์มาหาหมอจิตแพทย์เป็นหมอประจำครอบครัว พอหมอได้คุยกับเอเธอร์ก็เกิดแปลกใจอะไรหลายๆอย่างเอเธอร์บอกว่าเธอไม่พร้อมที่จะเล่าเรื่องต่างๆให้พ่อแม่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นหมอก็เลยบอกว่าให้เล่าให้หมอฟังแทนได้ไหมแต่เอเธอร์ก็ไม่ตอบรีบลุกขึ้นไปเล่นกับนกแก้วของหมอทันทีและก็เอาข้อมูลที่แม่เคยบอกว่าหมอมีนกแก้วชื่อว่าซิดนีย์เอเธอร์ก็เรียกนกตัวนั้นว่าซิดนีย์ใหญ่หมอก็ถึงกับงงและหมอก็พาเอเธอร์ออกมาด้านนอกก่อนจะเรียกแม่เข้าไปคุยเอเธอร์ก็เลยแกล้งเข้าไปหาผู้ช่วยหมอที่ห้องข้างๆและก็ทำให้ชุดผู้ช่วยเลอะพอผู้ช่วยไปที่ห้องน้ำเอเธอร์ก็รีบไปเปิดอินเตอร์คอมเพื่อฟังว่าหมอคุยอะไรกับแม่หมอบอกแม่ว่าเอเธอร์เปลี่ยนไปพูดก็ดูมีสำเนียงแต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไปเติบโตที่นั่นแต่ที่เธอสงสัยมากกว่านั้นคือเอเธอร์เรียกนกแก้วตัวในกรงว่าซิดนีย์ซึ่งจริงๆแล้วซิดนีย์ไม่ใช่ตัวนี้มันตัวใหญ่กว่าตัวนี้หลายเท่าเธอรู้สึกเหมือนเอเธอร์กำลังแสดงอะไรบางอย่างอยู่ระหว่างนั้นเองก็มีเด็กน้อยคนนึงมาคอยตามดูว่าเอเธอร์กำลังทำอะไรอยู่ๆเอเธอร์ก็กรีดร้องดังลั่นจนหมอกับแม่วิ่งออกมาดูเอเธอร์ลงไปนั่งอยู่กับพื้นแล้วบอกว่าเด็กน้อยคนนั้นตีเธอจนชุดขาดเธออยากกลับบ้านแล้วแม่ก็เลยรีบพาเอเธอร์กลับบ้านระหว่างที่สองแม่ลูกเดินไปที่รถเอเธอร์ก็มองไปเห็นคุณตำรวจนักสืบมายืนแอบถ่ายรูปเธออยู่ที่บ้านพ่อก็พาเอเธอร์เข้าไปดูสตูดิโอวาดรูปของพ่อพ่อวาดรูปที่ใช้สีเรืองแสงจะต้องปิดไฟในการดูภาพพวกนั้นภาพก็มีเต็มไปหมดเอเธอร์ดูตื่นเต้นมากและเอเธอร์ก็ขอวาดรูปพ่อด้วยเอเธอร์วาดรูปสวยจนพ่อตกใจพอพ่อเดินออกไปเอเธอร์ก็เอามือจับที่ปากของพ่อในรูปและก็เอามาจับที่ปากตัวเองต่อแถมแม่ก็ยังยืนแอบดูอยู่ข้างหลังด้วยตอนมืดแม่เข้ามาในห้องเอเธอร์แม่เห็นหนังสือคัมภีร์ไบเบิลของเอเธอร์วางอยู่ก็จะหยิบมาดูเอเธอร์เห็นก็รีบเข้ามาห้ามพอแม่ออกไปเอเธอร์ก็รีบเอาหนังสือนั้นไปแอบไว้ในบ้านของเล่นเอเธอร์ไปเจอสมุดวาดรูปของเอเธอร์ตัวจริงแล้วก็เอามาเปิดดูเห็นเอเธอร์เรียกแม่ว่าหมามิเอเธอร์ตัวปลอมก็เลยนั่งซ้อมเรียกหมามิหมามิหมามิอยู่แบบนั้นพอถึงเวลากินข้าวอยู่ๆเอเธอร์ก็เรียกแม่ว่าหมามิจนแม่งงว่าทำไมอยู่ๆเอเธอร์ถึงกลับมาเรียกแบบเดิมสักพักคุณตำรวจสายตรวจก็มาหาที่บ้านเอเธอร์ก็แกล้งทำเป็นไปเติมน้ำและแอบฟังคุณตำรวจคุยกับพ่อแม่เรื่องที่เอเธอร์หายตัวไปและกลับมาพอเอเธอร์เดินกลับมาก็ลืมเติมน้ำมาซะงั้นตำรวจก็ทักซะเสียทรงเลยคืนนั้นเอเธอร์อยู่ๆก็เก็บกระเป๋าจะออกจากบ้านบอกลาหนูน้อยที่มาอาศัยอยู่ในห้องของเธอด้วยแต่พอเดินออกไปแล้วมองกลับมาก็เห็นพ่อเดินอยู่ในสตูดิโออยู่ๆก็เกิดเปลี่ยนใจเดินกลับเข้ามาในบ้านเหมือนเดิมซะงั้นวันต่อมาพ่อกับแม่ต้องไปงานกาล่าดินเนอร์ก่อนจะออกไปทั้งคู่ก็ขอโซเดมาคอมกันซะหน่อยเอเธอร์ก็มายืนแอบดูด้วยเอเธอร์ทำท่าไม่พอใจก่อนจะเดินไปฉีกชุดของแม่ซะขาดกระจุยแม่ได้ยินเสียงชุดขาดก็รีบวิ่งมาดูแต่ก็ไม่รู้ว่ามันขาดได้ยังไงหลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็ออกไปงานฝากให้กุณนาดูน้องด้วยกุณนาก็เชื่อฟังพ่อแม่มากพาเพื่อนๆมาปาร์ตี้ที่บ้านเต็มไปหมดไม่สนใจเอเธอร์เลยสักนิดเอเธอร์ออกมาหากุณนากุณนาก็ไล่ให้เอเธอร์ออกไป สักพักคุณตำรวจสายสืบมาที่บ้านกุนนาออกมาเปิดประตูให้พอกุนนาบอกว่าพ่อแม่ไม่อยู่คุณตำรวจก็แกล้งทำเป็นขอเข้าห้องน้ำและก็รีบไปที่ห้องของเอเธอร์แอบเอาแผ่นเล่นเพลงที่มีรอยนิ้วมือของเอเธอร์ออกมาเอเธอร์พอเห็นคุณตำรวจออกไปจากห้องก็รีบวิ่งเข้าไปดูหนังสือคัมภีร์เป็นอย่างแรกและพอเห็นว่าหนังสือยังอยู่ก็โล่งใจแต่ไม่ถึง3วิก็หันไปเห็นแผ่นเพลงหายไปเอเธอร์ดูโกรธมากและเตรียมตัวจะออกจากบ้านทันทีหลังจากนั้นพ่อกับแม่กลับมาที่บ้านแม่เข้ามาหาเอเธอร์ในห้องก็ไม่เจอแต่หนังสือคัมภีร์วางอยู่แม่หยิบมาเปิดดูก็เห็นรูปตัวเองที่โดนขีดหน้าออกเหลือแต่หน้าพ่อเอาไว้และแม่ยังเห็นชื่อสถาบันซานอีกด้วยแม่เดินหาเอเธอร์ได้ยินเสียงน้ำเปิดเข้าไปดูในห้องน้ำก็ไม่มีใครอยู่เลยตัดมาที่บ้านคุณตำรวจคุณตำรวจเอาลายนิ้วมือของเอเธอร์มาเทียบกับลายนิ้วมือเอเธอร์ตัวจริงและผลมันก็ออกมาว่าไม่ตรงกันอยู่ๆคุณตำรวจก็รู้สึกเหมือนมีใครเข้ามาในบ้านเดินไปดูก็ไม่เห็นมีดที่คุณตำรวจหั่นมะนาวไว้ก็หายไปทันใดนั้นเองเอเธอร์ก็โผล่มาอยู่ที่ด้านหลังของคุณตำรวจจัดการกระซวกคุณตำรวจแบบไม่ยั้งเอเธอร์ถามคุณตำรวจว่ารู้ได้ยังไงว่าเธอไม่ใช่เอเธอร์ตัวจริงขนาดแม่ยังไม่รู้เลยและคุณตำรวจก็พูดขึ้นมาว่าเธอรู้พูดจบแม่ก็โผล่เข้ามายิงคุณตำรวจจนตุยคาที่และแม่ก็มานั่งคุยกับเอเธอร์บอกว่าเธอรู้แล้วว่าเอเธอร์เป็นใครอายุเท่าไหร่มาจากไหนแม่บอกอีกว่าพอกุณนาบอกว่าตำรวจมาที่บ้านเธอรู้ทันทีว่าเอเธอร์ต้องมาที่นี่เอเธอร์ก็บอกให้ปล่อยเธอไปซะแต่แม่ก็บอกว่าปล่อยไม่ได้จริงๆแล้วเอเธอร์ไม่ได้หายไปแต่เอเธอร์ตุยไปแล้วกุณนาทำกับเอเธอร์รุนแรงจนเอเธอร์ตุยและเธอก็ต้องเลือกที่จะปกป้องไม่ให้กุณนาติดคุกแถมพ่อก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยบอกให้เอเธอร์ช่วยเขาไม่ให้พ่อรู้ว่าเอเธอร์ตัวจริงตุยไปแล้วเพราะว่าพ่อดูดีใจมากหลังจากที่เอเธอร์กลับมาพอคุยกันจบแม่ก็เอาร่างคุณตำรวจมาโยนลงบ่อเอเธอร์ถามแม่ว่าเอเธอร์ตัวจริงอยู่ในนี้ใช่ไหมแม่ก็ห้ามไม่ให้พูดถึงเอเธอร์ตัวจริงอีกแม่บอกให้เอเธอร์เลือกว่าจะใช้ชีวิตต่อไปแบบนี้หรือจะไปถูกใส่กุญแจมือและกลับไปที่รัสเซียเอเธอร์ก็เลยต้องยอมทำตามแม่พาเอเธอร์กลับมาที่บ้านและแม่ก็โกหกพ่อว่าเอเธอร์จักรยานล้มมาแม่ก็เล่าเรื่องของเอเธอร์ตัวปลอมให้กุณนาฟังและบอกให้กุณนาทำตัวปกติไม่ให้พ่อรู้ให้กุณนาคอยจับตาดูเอเธอร์ไว้และค่อยหาทางจัดการที่หลังเช้าวันต่อมาแม่เข้ามาคุยกับเอเธอร์เรื่องนกแก้วของหมอแล้วก็คิดหาทางให้หมอเชื่อให้ได้ว่าเธอไม่ได้เปลี่ยนไปแม่เล่าเรื่องเก่าๆให้เอเธอร์ฟังพอเอเธอร์เอาไปเล่าให้หมอฟังแบบเป๊ะๆหมอก็เชื่อสนิทว่าเอเธอร์กลับมาเหมือนเดิมแล้วตอนเย็นแม่ก็มาช่วยเอเธอร์แต่งตัวเอาเสื้อผ้าผ้าผูกมือผูกคอมาให้เอเธอร์เลือกเปลี่ยนแล้วก็พาเอเธอร์ไปพบปะเพื่อนๆที่อยากเจอเอเธอร์ที่หายตัวไปพอทุกคนมาถึงเอเธอร์ก็โชว์เล่นเปียโนจนทุกคนยิ้มปลื้มปิ่มเอเธอร์ก็ยังพูดว่าคิดถึงครอบครัวกุนนาที่ฟังก็ถึงกับกระอักกระอ่วนนั่งทำหน้าเซ็งหลังงานจบเอเธอร์กลับเข้าไปในห้องก็เจอกุนนามานั่งรออยู่เอเธอร์ไล่ให้กุนนาออกไปจากห้องกุนนาก็ว่าห้องนี้เป็นห้องน้องสาวของเขาที่ตุยไปแล้วและนี่ก็เป็นครอบครัวของเขาไม่มีวันที่จะเป็นของเอเธอร์ได้ และเขาก็เป็นเจ้าของเอเธอร์ด้วย เอเธอร์ก็ตบเข้าที่หน้ากุนนาอย่างดัง เสียงดังแปะอย่างกระตบยุง กุนนาก็ขู่เอเธอร์ว่าถ้าตบเขาอีกเขาจะจัดการเหมือนที่เขาทำกับน้องสาวของเขา เอเธอร์ก็ไม่กลัวตบเข้าไปอีกหนึ่งป้าบ กุนนาเลยบอกว่าเขายกหูโทรศัพท์กิ้งเดียวเอเธอร์โดนจับแน่ๆ เอเธอร์ก็เลยขู่กลับว่าถ้าเขาโดนจับกุนนาก็จะซวยไปด้วย แต่กุนนาก็ไม่กลัวเพราะเขาคิดว่าตำรวจไม่เชื่อคำพูดของคนโรคจิตแบบเอเธอร์หรอก ถึงเวลากินอาหาร แม่ทำอาหารก็แอบเอายาบางอย่างใส่เข้าไปในจานของเอเธอร์ด้วย พ่อบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะต้องเข้าเมือง เอางานศิลปะไปโชว์ และพ่อก็ชวนให้เอเธอร์ไปด้วยกัน แต่แม่ก็บอกว่าเอเธอร์ไปไม่ได้เขามีแผนกับเอเธอร์ไว้แล้ว เอเธอร์ก็ถึงกับงงเลยว่าแผนอะไร แม่ก็ไม่ยอมบอกแค่ว่าเซอร์ไพรส์ เอเธอร์ก็ทำหน้าเซ็งและจะเดินขึ้นห้องไม่ยอมกินอาหาร แม่เลยบอกให้เอเธอร์เอาขึ้นไปกินบนห้องด้วย เอเธอร์ก็เลยถือขึ้นไป แต่เธอก็ไม่ได้กิน เธอเอามาให้หนูที่อยู่ในห้องกินแทนซะงั้น สักพักพ่อก็เข้ามาหาเอเธอร์ เอเธอร์ก็ว่าเธอแค่ไม่ชอบอาหารที่แม่ทำวันนี้เฉยๆ และพ่อก็ชวนเอเธอร์ไปวาดรูปด้วยกัน ระหว่างที่วาดรูปเอเธอร์ก็ทำเป็นจับมือพ่อไปมา แล้วก็มาหอมมาจูบอยู่แบบนั้น แม่ก็ยืนมองอยู่จากอีกห้องด้วย พอพ่อออกไปแม่ก็เข้ามาหาเอเธอร์ ถามเอเธอร์ว่าพ่อน่ารักใช่ไหม แล้วก็บอกเอเธอร์ว่าหลอนจนคิดว่าพ่อต้องการเอเธอร์มากเลยเหรอ ถ้าเขาบอกพ่อว่าเอเธอร์ไม่ใช่ลูกเป็น 18 มงกุฎและอายุเท่าไหร่แล้วพ่อคงเกลียดเอเธอร์เหมือนกับผู้ชายคนอื่น พูดจบแม่ก็บอกว่าเขาขอตัวขึ้นไปโซเดมาคอมกับผัวตัวเองก่อนนะ เอเธอร์ที่ได้แต่นั่งฟังก็ไม่ตอบโต้อะไรทำหน้าเศร้าไปเลย กลางดึกเอเธอร์ตื่นขึ้นมาก็เห็นหนูที่เธอเอาอาหารมาให้กิน นอนนิ่งสนิทไปเลย เอเธอร์โกรธมากพอรู้ว่าตัวเองจะโดนวางยา เช้าวันต่อมาพ่อเตรียมตัวออกไปในเมือง เอเธอร์ก็จัดการเตรียมอาหารเช้าให้พร้อมเลย เอเธอร์ทำน้ำปั่นมาให้แม่กินแต่แม่ก็ไม่ยอมกิน พ่อเลยบอกว่าเขาจะลองเอง เอเธอร์ก็ไม่ยอม บอกว่าเธอทำให้แม่ แม่ก็ยังยืนยันว่าจะไม่กิน แต่พอพ่อพูดแม่ก็เลยต้องยอมเพื่อไม่ให้พ่อสงสัย พอแม่กินไปคำเดียวก็รีบเททิ้ง พอเทออกมาก็แทบอ้วก เพราะว่าในน้ำปั่นมันมีซากหนูอยู่ด้วย แม่รีบล้างมันจนหมดเพื่อไม่ให้พ่อเห็น และหลังจากนั้นทุกคนก็มาส่งพ่อเข้าในเมือง ระหว่างที่พ่อไปซื้อกาแฟเอเธอร์ก็มองไปที่แม่กับกุนนาฝั่งตรงข้าม ที่ยืนรอรถไฟฟ้ากันอยู่ เอเธอร์รีบเดินข้ามมาที่ฝั่งแม่กับกุนนาอยู่ เอเธอร์กำลังจะเอากระบอกวาดรูปฟาดไปที่แม่ หวังจะให้แม่ร่วงลงไปที่รถไฟฟ้า แต่ก็ดันมีคุณลุงเดินมาจับเอเธอร์เอาไว้เพราะคิดว่าเอเธอร์จะล้ม และก็ส่งเอเธอร์คืนให้แม่ พอพ่อมาถึงพ่อก็จุ๊บลาแม่ เอเธอร์ก็เสนอหน้าวิ่งเข้าไปกอดพ่อ แม่ก็รีบดึงเอเธอร์เอาไว้บอกว่าเดี๋ยวพ่อไปไม่ทัน พอละสายตาพ่อแม่ก็กระชากหัวเอเธอร์จนเกือบหงาย และแม่ก็จะพาเอเธอร์กลับมาที่บ้าน ระหว่างทางเดินไปที่รถเอเธอร์ก็จัดการดึงกระเป๋าแม่จะวิ่งหนี แม่กับเอเธอร์แย่งกระเป๋ากันไปมาจนล้มลงไปทั้งคู่ กุนนาจะเข้ามาช่วยเอเธอร์ก็รีบวิ่งกลับไปที่กระเป๋าของแม่และเอาสเปรย์พริกไทยมาฉีดใส่ตากุนนา และเอเธอร์ก็วิ่งหนีไปที่รถก่อนที่จะสตาร์ทหนีไป แม่ก็รีบโทรแจ้งตำรวจทันที เอเธอร์ที่ขับรถอยู่อย่างชิวๆคิดว่าจะรอดแล้ว ก็โดนตำรวจขับตามมา เอเธอร์จอดรถและทำตัวเป็นผู้ใหญ่ ถามตำรวจว่าเธอขับรถเร็วไปหรอ แต่ตำรวจก็พูดกลับมาว่าต้องเป็นเอเธอร์แน่ๆใช่ไหม เอเธอร์ก็ทำหน้าตกใจ แม่กับกุนนากลับมาที่บ้าน ตำรวจก็โทรบอกว่าจับตัวเอเธอร์ได้แล้วกำลังจะพาไปส่งที่บ้าน พอตำรวจพามาส่งแม่ก็ทำเป็นเข้าไปกอดเอเธอร์ แล้วก็ขอบคุณคุณตำรวจใหญ่โกหกตำรวจว่าลูกเธอตอนนี้กำลังทำตัวมีปัญหา พอตำรวจกลับไปแม่ก็มาเรียกกุนนาบอกว่าต้องจัดการกับเอเธอร์ให้ไว แม่บอกเอเธอร์ว่าอยู่บ้านนี้ยังไงก็ไม่คุ้มหรอก เอเธอร์จะหนีกุนนาก็จับตัวเอาไว้ แม่ถือกรรไกรมาที่ข้อมือของเอเธอร์ เอเธอร์ก็เลยอาศัยจังหวะถุยน้ำลายใส่หน้าแม่ก่อนจะสะบัดตัววิ่งหนีออกมา กุนนาพยายามไล่จับจนพลาดผลักเอเธอร์ร่วงลงบันไดไป แม่บอกกุนนาว่าทำดีมาก สักพักพ่อโทรมาหาแม่ถามเรื่องที่ตำรวจตามเอเธอร์ ระหว่างที่แม่คุยกับพ่ออยู่กุนนาก็เรียกให้แม่ดูว่าเอเธอร์มันหายไปแล้ว แม่เลยบอกให้กุนนาลงไปตามจัดการกับเอเธอร์ซะ กุนนาก็เอาอาวุธที่เขาถนัดมาตามหาตัวเอเธอร์ เดินหาจนมาเจอที่ห้องวาดรูปของพ่อ และเอเธอร์ก็เอาธนูยิงเข้าที่กุนนาจนล้มไป แล้วก็เอาดาบของกุนนาจัดการกุนนาซะนิ่งไปเลย แม่ลงมาเห็นลูกตัวเองก็แทบช็อก ไล่จับตัวเอเธอร์ ทั้งสองคนสู้กันไปมาในห้องครัว เอเธอร์ด้วยความที่ตัวเล็กกว่าก็สะบักสะบอมกว่าแม่ เอเธอร์ที่รู้ตัวว่าใกล้จะสู้ไม่ไหวก็วิ่งหนีขึ้นไปข้างบน และตอนนี้ไฟในห้องครัวก็กำลังลุกไหม้ด้วย แม่ตามเอเธอร์ขึ้นไปบนห้องนอน บอกเอเธอร์ว่าพ่อไม่มีวันจะได้เป็นของเอเธอร์หรอก ถ้าพ่อรู้ว่าเอเธอร์เป็นใคร แถมทำให้ลูกชายเขาตุยและยังจะมาจัดการกับเขาอีก เอเธอร์ได้ยินก็รีบวิ่งหนีออกทางหน้าต่างไป ปีนขึ้นไปบนหลังคา แม่ก็ไม่ยอมแพ้ปีนตามมาติดๆ ระหว่างนั้นเองพ่อก็กลับมาที่บ้านเห็นบ้านไฟไหม้ก็ตกใจ รีบเข้าไปตามหาลูกหาเมียในบ้าน พ่อปีนขึ้นมาเจอเอเธอร์ที่ห้อยตรงเตงอยู่กับแม่ เอเธอร์ก็ตะโกนเรียกให้พ่อช่วยบอกว่าแม่จะทำร้ายเธอ แม่ก็พยายามบอกพ่อว่าเอเธอร์ไม่ใช่ลูกของเรา เอเธอร์เป็น 18 มงกุฎ เอเธอร์ก็แย่งพูดว่าแม่โกหกแม่โกหกอยู่แบบนั้น และแม่ก็เกาะไม่ไหวร่วงลงไปจากบ้าน แต่พ่อดึงเอเธอร์เอาไว้ได้ พ่อดึงเอเธอร์ขึ้นมาและพ่อจับหน้าเอเธอร์ไปมาด้วยความดีใจที่ลูกไม่เป็นอะไร จับไปจับมาจนฟันปลอมเอเธอร์หลุดออกมา พ่อตกใจมากที่เห็นฟันที่แท้จริงของเอเธอร์ แล้วก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น เอเธอร์ก็บอกว่าเขาทำเพื่อพ่อทำเพื่อเราไง เราจะได้อยู่ด้วยกัน เขารักพ่อนะ พ่อก็ถามเอเธอร์ว่าแกเป็นใคร แกเป็นปีศาจเหรอ แล้วพ่อก็ตกใจร่วงลงไปจากบ้านอีกคน สุดท้ายคนในบ้านก็ไม่เหลือรอดเลยสักคน เหลือแค่เอเธอร์คนเดียว หลายวันต่อมาเอเธอร์ก็รับบทเป็นเด็กกำพร้าที่พ่อแม่เสียไปกันหมด จนคนสงสารและหมอจิตแพทย์ประจำครอบครัว ก็ติดต่อหาครอบครัวบุญธรรมใหม่ให้กับเอเธอร์ต่อไป จบลงไปแล้วสำหรับ Orphan เด็กนรก2เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย